ต้องตันนะต้องตัน
โอ้ยแม่งป่าเหี้ยอะไรกูไปแล้วว้ายไอ้เหี้ยสเปรย์โฟกูแตก โอ้แม่งกด2แม็กอะเมื่อกี้กูแตกเลย อุ้ยอะไรครับเนี่ย
ในตู้จับเวลาอยู่ตะขอ
เฮ้ยมีใครเห็นป่ะเห็นทุกอย่างป่ะเหมือนพี่อะ
ไม่เห็น
เฮ้ยมาอยู่
ความรัก
พี่มุกเล่นไอ้เหี้ย
งดงามอย่างนี้ กูเปิดประตูไปแม่งง้างรออยู่เลย
ไม่รู้ทัน
เจมจะเฟส2แล้วน้องชายช่วยซอยขาเล็กๆของแกหน่อยดิ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยสถานการณ์มักสร้างวีรบุรุษเสมอเลยวะ พี่ไปเอง สถานการณ์มักสร้างวีรบุรุษ
เฮ้ย
เป็นไง
โคตรเดือดเลยพี่
กูบอกแล้วว่ากูไม่ธรรมดา
บอกขอคนเดียวพอ
โอ้โห เฮ้ยฟิวนักแข่งกูจากไปแล้ววะช่วยกูที